สวัสดีครับ อยู่กับบอยนะครับ Premium Home Car นะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอนะครับ นั่นก็คือ NISSAN X-TRAIL 2.5 VL นะครับ ตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วก็เป็นตัว Full Option นะครับ แล้วง่ายๆครับ ออปชั่นเต็มที่สุดในตัวของ X-Trail แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ มีแรงม้า 184 ตัวนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูกันภายนอกกันดีกว่านะครับ ภายนอกก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ เป็นปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็มีตัว Daylight ด้วยนะครับในตัวโครมนะครับ แล้วก็ยังมีตัวไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไงรถสวยมากนะ สีดำคมเข้มนะครับ รถคันนี้มีชุดแต่งมาคร่าวๆนะครับ นี่ไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ เครื่องยนต์เป็น 2.5 นะครับ รถสภาพสวยมากครับ รถไม่มีชนนะครับ ตัวถังเดิมหมดนะครับ ตรงซุ้มโช้คก็สวยครับ คานเคินเดิมหมดนะครับ ดูได้เลยนะครับ กระปุกน้ำกระปุกน้ำมันต่างๆ สภาพสวยนะครับ ตัวกรองอากาศ ตัว ฝาครอบเครื่องต่างๆ ก็ยังดำสวยงามอยู่นะครับ นี่มาดูที่ฝากระโปรง ฝากระโปรงก็สวยครับ สภาพดีมากครับ เดิมหมดนะครับ ยางก็ยังนิ่มๆ สภาพดีนะครับ ตัวกันความร้อนก็เป็นยังสวยงามอยู่นะครับ เป็นกำมะหยี่สีดำ ครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับ มาดูภายในกันก่อนแล้วกันนะครับ ภายในตัวนี้ตัวกุญแจก็เป็น keyless นะครับ แล้วก็ตัวรถยนต์ก็มีปุ่มเป็น push start นะครับ นี่ครับพวงมาลัยก็ครบๆนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในการใช้งานนะ cruise control นะครับ multifunction ต่างๆ ในการปรับวิทยุนะครับ ส่วนแอร์ก็เป็น dual นะครับ ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะครับ คันนี้ก็มีชุดแต่งมานะครับ เป็นพวก Kevlar ตรงหัวเกียร์นะครับ นี่อันนี้ก็ปุ่มเปลี่ยนระบบการขับเคลื่อนได้นะครับ แล้วก็เป็นลาย Kevlar เบาะเป็นหนังดำนะครับ สวยงามครับยังอยู่ในสภาพดีครับ อันนี้ก็เป็นขอบเป็นลาย Kevlar หมดนะครับ ชุดแต่งต่างๆ คอนโซลก็ยังอยู่ในคอนโซลยังอยู่ในสภาพสวยนะครับดำนะครับ อันนี้ก็ตัดเงินนะครับ คันนี้มีความพิเศษก็คือมีตัวซันรูฟนะครับ ซันรูฟเต็มบานนะครับ เป็น panoramic เบาะก็เป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับ 6 ทิศทางนะครับ ขึ้นซ้ายขวาบนลงนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นมีตัวแต่งนะครับเป็นลาย Kevlar ต่างๆนะครับ X-Trail ตัวถังสวยนะครับ ตรงขอบประตูต่างๆ ตรงนี้ก็ยังมีตัวของแต่งด้วยครับ เป็นตัวครอบครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบการตกแต่งนะครับ เรามาดูรอบๆรถกันใหม่ดีกว่านะครับ อันนี้ล้อลูกค้าก็เปลี่ยนล้อมาใหม่นะครับ ดุดันมากนะครับ รถคันนี้สวยนะครับ ยางก็อยู่ในสภาพดียังดียังใช้งานได้เยอะนะครับ นี่ครับครอบกระจกครับมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีตัวลาย Kevlar เป็นตัวแต่งเพิ่มมานะครับแล้วก็มีตัวเป็นแก ป ตัวกันแสงกระจกครับ ตรงมือจับก็เป็นตัวลาย Kevlar ครับมีสกรีน X-Trail ก็รถก็ข้างๆรถก็เป็นสีดำนะครับตัดกับโครเมียมตามขอบกระจกแล้วก็ตามคิ้วข้างล่างนี้นะครับ ไฟหลังก็เหมือนจะเป็นชุดแต่งมาเหมือนเป็นรมดำนะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับมีสัญลักษณ์ 4 wheel drive นะครับรถคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานะครับเป็น full time นะครับ ฝาท้ายก็เป็นอัตโนมัติไฟฟ้านะครับ เบาะด้านหลังก็ปรับมาเป็นรถ7ที่นั่งได้นะครับปรับขึ้นมาเป็น เบาะเสริมของเด็กได้อีก2ที่นะครับ การพับเก็บก็ง่ายครับ ออปชั่นต่างๆก็ครบนะครับการใช้งานต่างๆฝาท้ายไฟฟ้าสภาพด้านหลังก็สวยงามครับ ดูเม็ดอาร์คดูงานต่างๆครับเดิมครับ ครับสวยมากไหมครับรถคันนี้นะครับเป็นรถสีดำนะครับมี part แต่งมีชุดแต่งต่างๆนะครับรอบคันนะครับล้อก็เปลี่ยนมาดุดันพอสมควรเลยนะครับ rack หลังคาก็มีให้ใช้งานนะครับสำหรับคนที่ชอบบรรทุกชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะครับ รถคันนี้นะครับราคา 648,000 บาทนะครับจริงๆก็เป็นรถที่มีคุณภาพที่ดีนะครับนิสสันแล้วก็ตัวออปชั่นเครื่องยนต์การขับเคลื่อนการขับขี่ดีนะครับไปลุยป่าไปท่องเที่ยวต่างๆเป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นครอบครัวชอบการท่องเที่ยวผมว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับน่าใช้มากนะครับส่วนถ้าใครอยากหาไฟแนนซ์นะครับคันนี้เครดิตดีนะครับสามารถจัดได้เต็มนะครับ ก็ท่านใดหารถอยู่อยากได้รถครอบครัวสวยๆการใช้งานอเนกประสงค์นะครับเบาะพับได้หลังคามีซันรูฟนะฮะท่องเที่ยวได้ได้ชมวิวเที่ยวต่างๆนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคันถัดไปนะครับวันนี้ก็ฝากไว้กับ X-Trail ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Medina, always beaming, rag top.